วันนี้ผมจะมาฮ้องเพลงพระเจ้านะครับชื่อเพลงว่าชีวิตนี้มีความหมายนะครับ ผู้ใดมีความทุกข์หรือว่ามีความสุขนะครับก็ขอให้ อ่า อย่าลืมพระเจ้าด้วยครับเด้อ มายกแรกแห่งมันบัดนี้เฮาสิมา มาเตยกันบัดนี้ ชีวิตที่เคยหมดหวัง ชีวิตที่เคยหมดหวังคงไม่จีรังยั่งยืนแน่นอน ความบาปนั้นมาบั่นทอนได้แต่อาวรณ์ระทมมองไม่ ถ้าพึ่งตัวเองคงไม่กลัวเกรงความตาย หากมอบดวงใจเอาไว้ หากมอบดวงใจเอาไว้ ก็จะได้ความหมายขึ้นมา ก็จะได้ความหมายขึ้นมา หมดราคาพระองค์ยังซื้อบ่อนอื่นมีหรือหามาเทียบทอ หาวันใดเฮาคงบ่พอ บ่พอเอ้ยบ่พอบ่พอนั่นคืออย่างดังพระองค์น้ำลงเกิดกันดวงใจ น้ำลงเกิดกันดวงใจจะมีความหมายเมื่อได้พระองค์ ความทุกข์กังวลขึ้นลง ความทุกข์กังวลขึ้นลงยอมให้พระองค์ชำระเราใหม่ จะมีความหมายชีวิตขึ้นมา จะมีความหมายชีวิตขึ้นมา อย่าไปเมามัวซามันเสียเวลาโดนไปซื่อๆพระองค์เฮาเพิ่นบ่ให้ซื้อคือซื้อถ้าแม่นดังของใจมัวหมอง ใจเศร้าหัวใจของเฮาคิดว่าไร้ค่ายอมลงมาพระองค์ไถ่ไว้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 อภัยให้นั่นจริงๆชายหญิงคนแก่ชราชายหญิงคนแก่ชราเด็กเล็กเข้ามาเชื่อพึ่งวางใจ พระองค์ยินดีอภัยพระองค์ยินดีอภัยอยากให้ดวงใจเรามีคุณค่าจงรีบเข้ามารับเอาพระองค์จงรีบเข้ามารับเอาพระองค์ใจประสงค์เฮาตั้งชีวิตมีหวังคิดว่าไร้ค่ามีความหมายคิดว่าไร้ค่ายังคอยท่าแม่นสู่คนอย่าดนเด้อหมู่คือหมู่แล้วตาเพราะคิดของเฮาไกลมาแล้ว ไกลมาแล้ว อ่ะ ยกได้แหกมันนะครับ เอาผ่านไปแล้วต่อไปมา ฟังยกที่สองมาดิ ความรักความรักนี่นา ความรักความรักนี่นาหลายคนถามมาคืออะไร ตัวผมจะบอกให้รักคืออะไรจำไว้ให้ดีรักต้องอดทนแม้ยามสับสนในชีวิตในยามปัญหามากมีก็ยังอดทนสู้ทนแล้วกันก็ยังอดทนสู้ทนแล้วกัน ก็จังว่าจำเอาไว้ ฮักจริงทนได้ทุกอย่างฮักแท้จริงก็บ่ไล่บ่มางสูญสิ้นเสื่อมสลายให้โลกดึงไปรักนั้นยังอยู่รักยังเชิดชูให้โลกสดใสรักจริงด้วยใจ บ่ไหลมาง อย่าไปเมามัวซามันเสียเวลาโดนไปซื่อๆพระองค์เฮาเพิ่นบ่ให้ซื้อคือซื้อแล้วนะแม่นดังของใจมัวหมองใจเศร้าหัวใจของเฮาคิดว่าไร้ค่ายอมลงมาพระองค์ไถ่ไว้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 อภัยให้นั่นจริงๆชายหญิงคนแก่ชราชายหญิงคนแก่ชราเด็กเล็กเข้ามาเชื่อพึ่งวางใจพระองค์ยินดีอภัยพระองค์ยินดีอภัยอยากให้ดวงใจเรามีคุณค่าจงรีบเข้ามารับเอาพระองค์จงรีบเข้ามารับเอาพระองค์ใจประสงค์เฮาตั้งชีวิตมีหวังคิดว่าไร้ค่ามีความหมายคิดว่าไร้ค่ายังคอยท่าแม่นสู่คนจะโดนเด้อหมู่คือหมู่แล้วตาพระคิดของเฮาไกลมาแล้ว ไกลมา แล้ว ใจประสงค์เฮาตั้งชีวิตมีหวังคิดว่าไร้ค่ามีความหมายคิดว่าไร้ค่ายังคอยท่าแม่นสู่คนอย่าดนเด้อหมู่คือหมู่แล้วตาพระคิดของเฮาไกลมาแล้ว ไกลมาแล้ว ขอพระเจ้าอวยพรครับ